Felt.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ปอจะมาคอสเพย์เป็นสภานักเรียนค่ะที่มีชื่อว่าอ้อยนะคะ เอิ่มก็คือนางคนนี้นะคะจะมีลักษณะผมสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีที่ปิดตาด้วยนะคะ มาดูว่าปอจะสามารถนะคะคอสเพย์ได้เหมือนนางแค่ไหนนะคะอันดับแรกเลยค่ะทุกคนคือนางเนี่ยจะเป็นสาวผมสั้นเนาะคือปอก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีนะคะ ก็จะมีทรงนี้นะคะ แล้วก็ทรงนี้ค่ะ และก็ทรงนี้นะคะ แต่ปอว่านะเป็นทรงนี้ดีกว่านะคะผม และก็นางเนี่ยคือผู้หญิงที่มีสีผมนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ มันก็จะมีหลายสีเลยค่ะ แต่ปอว่านะปอขอเน้นสีสว่างๆแล้วกันนะคะ แล้วก็มาที่อันนี้เลยจ้าที่ปิดตานะคะ โอ้โห ดูสิ เป๊ะเลย เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนไหมปอว่ามันก็แบบว่ามีความคล้ายๆกันเลยนะคะ แล้วก็ไปที่สีดวงตาเลยค่ะ เอ่อสำหรับอ้อยนะคะ อ้อยเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่มีตาออกสีเขียวๆฟ้าๆเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเท่าไหร่หรอกค่ะ ถ้างั้นนะคะปอขอใช้เป็นตาสีนี้แล้วกันนะคะ อ่า เอ่อทีนี้นะคะก็จะเหลือเป็นชุดนักเรียนค่ะ เป็นยังไงทุกคนคะเดี๋ยวปอจะเอาภาพนะคะขึ้นไว้ให้ดูแล้วกันนะคะว่าเหมือนมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราต้องเปลี่ยนชื่อให้เขาด้วยนะคะ เป็นอ้อยค่ะ เฮ้ย มาแล้ว นี่ค่ะ เราก็มาถึงที่บ้านของเราแล้วนะคะ ว้าว สวัสดีเจ้าอ้อยหวัดดีหวัดดีครับ เอาดีก็นางเนี่ยเหมือนจะเป็นสาวออกทอมๆหน่อยเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็จะเหลือแค่เสื้อผ้าของเรานะคะ เดี๋ยวปอจะมาทำให้นางเนี่ยมีสีเสื้อผ้าที่ตรงกับชุดสภานักเรียนกันนะคะผมไปค่ะ
A few moments later.
ชเวงเป็นยังไงบ้างคะทุกคนเหมือนไหมบอกเลยว่าโคตรเหมือนเลยนะคะ ดูสิทั้งสีผมแล้วก็ทรงผมแล้วก็ที่ปิดตานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือชุดของเราค่ะ คือแบบว่าเสื้อผ้าคือเป๊ะๆเลยนะคะ เฮ้ยเอาแล้ว วันนี้คือน้องอ้อยนะคะ ออกโลกับทุกคนเป็นยังไงน้องอ้อยมาแล้วค่ะ เอิมน้องอ้อยนะคะ เป็นสภานักเรียนที่ค่อนข้างโหดแล้วก็มีแต่คนหวาดกลัวนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบเดินท่าทางแบบว่ามันแมนห้าวๆนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้น้องอ้อยเนี่ยลงพื้นที่ค่ะ ก็คือการไปคุมนักเรียนนะคะ ที่อยู่ในยันเดเระนะคะ ไปค่ะปึ้มนี่ไง โรงเรียนของเรานะคะคือบอกเลยว่าเป็นแค่ไอดีเดียวที่ปอรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนที่สุดแล้วนะคะเฮ้ยเรามาถึงโรงเรียนของเราแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอแวะมาเอาสกูตเตอร์ก่อนได้ปะสกูตเตอร์ของฉันมาแล้วจ้า ทำการขี่ไปเลยนะคะโอ้โหดูสิคะวันนี้ได้เวลาที่ฉันเนี่ยจะต้องออกโรงแล้วนะครับบอกเลยว่าถ้ามีคนไหนที่ดื้อเนี่ยฉันเอาตายแน่นอนนะคะผมนี่ค่ะผมมาแล้วดูสิดูสิบรรยากาศโคตรได้เลยนะคะตรงปกแน่นอนนะคะทั้งแบบว่าทางเข้าแล้วก็ทางเดินนะคะที่สำคัญคือตัวละครคือเป๊ะมากๆเลยครับผมไปครับไหนดูซิว่ามีใครมาเรียนสายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่น่าจะมีนะเนี่ยโอ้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 ยเกือบจะขึ้นไม่ได้นะครับเน่หวัดดีหวัดดีอ้าวพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยไม่เจอใครอยู่เลยหรืออ๋อเพราะว่าตอนนี้นะคะคือเวลาแปดโมงครึ่งแล้วนะคะผมเราเนี่ยก็เลยไม่เจอใครเลยนะคะผมเออสวัสดีค่ะคุณครูทุกคนค่ะไม่ทราบว่าทำอะไรกันอยู่หรอคะเดี๋ยววันนี้นะคะหนูเนี่ยจะเป็นคนที่คุมนักเรียนเองนะคะไปค่ะเข้ามารายงานตัวนะคะวันนี้เราก็จะได้รับเป้าหมายค่ะในการเอ่มควบคุมนักเรียนนะคะที่เกเรแล้วก็นิสัยไม่ดีนะคะมาแล้วจ้ามาแล้วอ๋อ สวัสดีทุกคนทำอะไรกันอยู่หรืออ๋อกำลังนั่งรออาจารย์สอนอยู่นะคะ เอาล่ะค่ะคุณครูค่ะก็สอนไปเถอะค่ะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะเป็นคนยืนคุมเองนะคะแต่เดี๋ยวนะเหมือนจะมีผู้ชายนะคะสองสามคนเลยค่ะที่เกเรค่ะคือคนอื่นนะเขานั่งจดงานกันนะแต่ว่านี่ค่ะผู้ชายคนนี้คือกำลังนั่งมองเฉยๆเหรอเนี่ยนี่ทำไมนายไม่เอาหนังสือขึ้นมาจดล่ะจ๊ะนี่แล้วก็นายเนี่ยนะนั่งเล่นมือถือทำไมเนี่ยเฮ้ออ๋อพอดีว่าผมเนี่ยกำลังนั่งคุยกับคุณแม่อยู่นะครับอ๋อแล้วไปนี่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 แล้วเธอคนนี้เราจะทำอะไรนี่นี่เลยผู้หญิงคนนี้คือเกเรค่ะนี่เธอบังอาจเกเรเหรอจ๊ะนี่เธอไม่ได้กลัวฉันเลยใช่ไหมส่วนผู้หญิงคนนี้คือก็กำลังนั่งเหม่อลอยนะคะเหมือนว่ามันจะมีผู้ชายคนนึงนะคะที่เขาหายตัวไปค่ะปกตินะคะจะมีผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้ป่ะเฮ้แต่ว่าเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าหน้าตาเหมือนกับซัมพายเลยนะคะหรือว่าวันนี้เขาจะไม่ได้มาโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะฉันคงต้องจัดการเด็กดื้อก่อนนะคะนี่เลยค่ะชมว่าเธอคนนี้เนี่ยกำลังยั่วโมโหฉันค่ะดูสิขนาดว่าฉันเนี่ยกำลังยืนคุมอยู่นะเธอก็ยังคงนอนอย่างนี้หรอเอาทุกคน ตอนนี้ปอกำลังเกิดอาการมึนงงค่ะ ตอนนี้เหมือนเกมมันจะบั๊กเลยอะ่ะ เพราะว่าปอเนี่ยกดคุยกับใครไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ ทำไมฉันกดคุยกับใครไม่ได้เลยเนี่ย คุณครูคะช่วยด้วย อันนี้มันน่าจะเป็นที่เกมนะคะ คือปอก็ยังไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรมันเลยเนาะ แต่คือเรากดคุยกับใครไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ มีใครรู้วิธีแก้บ้างคะ ก็เม้นบอกปอได้เลยนะคะ นี่เออโอ้โอ้เอาสู้สู้มีคนสู้มีคนสู้เหรอเอาเหรอหือบังอาจมาสู้กับฉันอย่างนั้นหรือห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 ือเรียบร้อยนี่คือผลของเด็กดื้อนะนี่ค่ะทุกคนเราเพิ่งปราบเด็กดื้อไปนะคะแต่ว่าดูดูแล้วเนี่ยคนในห้องเรียนนะคะไม่มีใครตกใจเราเลยอะเอาดีนี่พวกเธอไม่ไปแจ้งความกันหรือเพราะว่าฉันเนี่ยเผลอฆ่าคนไปอะค่ะแอ้งแม้งเลยนะคะตอนนี้นะคะทุกคนคือเลือดปอเนี่ยจะตายแล้วค่ะแล้วปอขอแวะมาที่โรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะคะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตอนนี้ฉันต้องไปที่โรงพยาบาลด่วนเลยค่ะก็คือต้องวาร์ปมาที่โรงพยาบาลนะคะเอ่อโรงพยาบาลอยู่ไหนนะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะฉันจะมาฮิวนะคะโอ้โหคือเราเนี่ยต้องเสียถึง สามพัน เยนเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะฉันพร้อมจะลงทุนเสมอนะคะโอ้ดูสิคะตอนนี้คือเราก็ได้เลือดเนี่ยมาเต็มหลอดเลยนะคะฮ่าฮ่าฮ่าฟึบโอเค เรากลับมาที่โรงเรียนแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้นะคะกำจัดเด็กที่นิสัยไม่ดีค่ะไปหนึ่งคนนะคะบอกเลยว่าเป็นการกำจัดที่ค่อนข้างเอิ่มดูโหดร้ายเหลือเกิน อะไรมันจะช่างโหดร้ายอะไรขนาดนี้เนี่ยฮืออ๋อก็แน่นอนแหละค่ะเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่โหดร้ายยังไงแหละครับเออสวัสดีค่ะคุณครูพอดีว่าวันนี้นะคะฉันเนี่ยได้กำจัดเด็กที่นิสัยไม่ดีไปหนึ่งคนนะคะเฮ้ยดีมากเลยจ้าดีมากเลยหุยดูสิคะเขาส่งเสริมให้เราเนี่ยฆ่านักเรียนนะคะทุกคนเฮ้ยสงสัยเราคงต้องย้ายโรงเรียนแล้วล่ะค่ะโอ้โห
Uh.
เราจะมาหาท่าปิดคลิปกันนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะท่านี้ก็เท่อยู่นะเพื่อน แต่ว่าไม่ชอบเลยนะ เอ่อ หรือว่าจะเป็นท่านี้ดีมันละจ๊ะเจอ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  เพราะว่าท่านี้ดีกว่าไหมทุกคนดูดิโคตรผิวอะโอ้โห จะผิวไปไหนครับเนี่ย เอาละค่ะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ปอด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ปอจะมาคอสเพลย์เป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน